สวัสดีครับโค้ชรัตดา ขาขวานะครับ ขยับไม่ได้เลย ขาซ้ายได้นิดหน่อยครับ หัวเข่าก็ปวด ปวดหมดทั้งตัวขาอ่อนปวด มือซ้ายมือขวาก็ขยับไม่ค่อยได้ครับ มือซ้ายตำแหน่งที่ฟอกไตครับโค้ชนะครับ ครับภรรยาผมจริยาศรีสมุทรอายุหกสิบสามปีนะครับ ฟอกไตมาปีที่เจ็ดแล้วนะครับจันทร์พุธศุกร์ครับผม ผมจะทำคลิปที่หนึ่งนี้ก่อนนั่งเครื่องนะครับ
มันชอบกระตุก
มันมันชอบกระตุกเรื่อยๆนะครับกระตุกแล้วก็คล้ายๆตะคริวนะตะคริวจับตรงขาที่เอวนี่นะครับ หมดเลยทั้งตัวครับต้องช่วยหมดเลยครับ เวลาลุกนั่งเวลาจะไปไหนก็ต้องอุ้มนะครับโค้ชครับขอบคุณมากครับโค้ชโค้ชรัตดา วันนี้ให้หัดเดินสี่ขาครับ จากในบ้านมาหน้าบ้าน
ผัดลงมาที่ผัดนะ
ประมาณสี่เมตรครับ แล้วก็เดินกลับครับ ประมาณสี่เมตรครับโค้ชรัตดา จากในบ้านมาหน้าบ้านสี่เมตรมาวัดประตูบ้านครับสี่เมตรนะครับ เดินออกมาอีกครับ
พอแล้วเดี๋ยวมันตกหลุม
ลงมาดูลงลงย่างเลยมาก่อนนี่ลองข้ามข้ามรั้วมาเออข้ามมาประตูออกมาข้ามประตูออกมาเลยนะถ้าออกมาหน้าประตูนี่ห้าเมตรครับ ประตูหน้าเมตรครับโคตรดาเอากลับหลัง กลับหลังไปเลยกลับหลังไปกลับหลังเข้ากลับไปที่เดิมสี่ขานะครับนี่สี่ขา
เอาไปเหยียบผ้าถุงเรา
เอาวางก่อนวางก่อนขยับผ้าถุงใหม่ วางตรงนั้นเฉยๆขยับผ้าถุงใหม่เดี๋ยวผ้าถุงร่วงผ้าถุงหลุด ขยับไปแน่นๆครับผ้าถุงเอาขึ้นสูงๆหน่อยอ่าให้เลยครับผ้าถุงขึ้นสูงๆหน่อยครับ เก่งมากเลยครับโค้ชระดา ลูกศิษย์โค้ชระดาเก่งจริงเลยครับเนี่ยหัดเดินแล้วเดินไป เดินกลับไปที่เดิมนะห้าเมตรนะครับโค้ชระดา เดินกลับไปที่เดิมห้าเมตรครับโค้ชระดาครับภรรยาจาริยาศรีสมุทรเก่งขึ้นมากเลย พอถึงที่เดิมแล้วก็หมุนกลับมาอีกรอบนะครับคุณจาริยา
บัวลอยคอยอยู่ค่ะ
อ่ารอกินบัวลอยคอยอยู่ วันนี้ถ้าไม่ได้สามสี่รอบไม่ได้กินบัวลอยครับ เอมาอีกครับมาเรื่อยๆครับ มาเรื่อยๆครับ ข้างหน้าน่าจะไม่ใช่สี่ขาแล้วครับข้างหน้าน่าจะเป็นไม้เท้าอันเดียวแล้วครับ เอ เดินมาอีกครับเดินให้เลยประตูมาเลยครับ อันนี้ไปกลับสิบเมตรแล้วนะครับเดี๋ยวก็กลับไปอีกห้าเมตรครับ เดินมาข้ามรั้วประตูออกมาเลย นั่นแหละครับ นั่นแหละครับ อ่ะไหนไหนโชว์โชว์โชว์สองนิ้วให้คนละดาหน่อย โชว์ก่อน สองนิ้วอ้า ยิ้มหวานให้คนละดาเลยครับอ้าวหันหลังกลับครับไปรอบนี้ก็ได้เท่ากับยี่สิบเมตรครับไปกลับสี่รอบยี่สิบเมตรหนึ่งไปกลับสิบอ่าไปกลับอีกสิบก็ยี่สิบ ได้เลยได้เลยเท่านี้ยี่สิบก่อนนะครับ หรือว่าจะต่ออีกสักสิบเมตร
พอแล้ว
พอแล้วนะอ่ายี่สิบเมตรพอ กลับไปกลับไปอีกห้าเมตร กลับไปอีกห้าเมตร ลูกศิษย์โค้ชลัดดาเก่งอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว
ไปนั่งตรงไหน
นั่งนู้นเนี่ยหัวริมโต๊ะเลยไปตรงริมโต๊ะสุดเลยอ่ะ
ไม่มีที่นั่ง
เดินไปเก้าอี้ตัวนั้นน่ะดึงเก้าอี้ตัวนั้นไปเลย
ไปดึงก่อนเลย
เออได้เลยได้เลย
เอาถ่ายข้างหน้าเหรอ
แต่มองไม่เห็นนะก็น่าเอามองเห็นแล้วมองเห็นครับ มาเลยครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆ
ตัวนี้ไปตัวนี้ไป
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆเลยมาเรื่อยๆเลย